สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน อาจารย์มนัสการหรือว่าอาจารย์จิ๊บนะคะ ในนามของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันเอกชนที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย นอกจากสถาบันระดับอุดมศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตแล้วนะคะ เรายังมีสถาบันการศึกษาที่อยู่ในเครืออย่างเช่นเกษมพิทยารวมถึงวิทยาลัยเทคโนโลยีพิชญเกษมด้วยค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่ได้ระดับมาตรฐาน มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่สามารถให้ทุกๆคนนั้นได้ลงมือปฏิบัติจริงทำกันจริงๆเลย มือเลอะๆเนี่ยเลอะกันได้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะ รวมถึงพี่ๆของเรามีความน่ารักกันมากน้อยแค่ไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่มีแต่ความสนุก
จุดเริ่มต้นประสบการณ์ที่หาจากที่ไหนไม่ได้
จุดเริ่มต้นของอนาคตที่ยิ่งใหญ่
เป้าหมายที่วางไว้ข้างหน้ากำลังจะเริ่มต้นในอีกไม่กี่วินาทีนี้
สวัสดีครับ พี่คิมนะครับ หลักสูตรยานยนต์ของวิทยาลัยเราก็จะมีการเน้นไปที่การปฏิบัติ และเรียนควบคู่ไปกับทฤษฎี ทางเรามีอุปกรณ์และเครื่องมือที่ครบครัน และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และวิทยาลัยเรายิ่งเรียน ยิ่งได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าพวกพี่เรียนอะไรกันแล้ว ไปลุยกันเลย
สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่นายนะครับ พี่เรียนหลักสูตรไฟฟ้ากำลังนะครับ ไฟฟ้ากำลังก็จะมีการวางระบบไฟฟ้า และการเดินสายไฟฟ้า และระบบอื่นๆอีกมากมาย พิทยาเกษมมีอุปกรณ์ที่ปฏิบัติจริง และเรื่องไฟฟ้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกพี่เถอะครับ ถ้าอยากรู้ว่าพวกพี่เรียนอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้า ตามพี่มาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนูนะครับ จากแผนกอิเล็กทรอนิกส์แผนกของเราเรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบไมโครโปรเซสเซอร์วิทยุสื่อสาร วงจร IC และวงจร Pulse และดิจิตอลนะครับ สายงานของเราจะนำโลกเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ อย่ารอช้านะครับ Let's go to the future.
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อฟ้านะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อไมค์นะคะ
การเรียนด้านพาณิชยการเป็นอีกหลักสูตรหนึ่งของสายอาชีวศึกษาที่ได้รับความนิยมในทุกๆปีนะคะ เพราะน้องๆ สามารถเลือกเรียนที่ตัวเองชอบได้ ไม่ว่าจะเป็นการบัญชี การตลาด การเลขานุการ หรือคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ทุกสายล้วนมีความสำคัญในการเป็นฟันเฟืองเล็กๆของหน่วยงานต่างๆ ให้ดำเนินไปได้ค่ะ วันนี้พี่จะพาไปดูการเรียนการสอนว่าเขาขับเคลื่อนกันได้อย่างไร และสนุกกันมากเพียงใดไปดูกันเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นการเรียนการสอนของวิทยาลัยเทคโนโลยีพิชญเกษมค่ะ ที่มีหลักสูตรที่หลากหลายให้น้องๆได้เลือกเรียนได้ตามความสนใจของตัวเองเลย มีการใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยในการเรียนการสอน และเพียงพอกับนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนสามารถที่จะจบไปแล้วทำงานได้อย่างมืออาชีพทันที และระหว่างที่เรียนก็จะมีการฝึกประสบการณ์กับหน่วยงานภายนอกอย่างเป็นระยะระยะ ได้ทั้งประสบการณ์และได้ทั้ง connection ด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีพิชญเกษม มีการผลักดันให้นักเรียนทุกคนสร้างเสริมประสบการณ์ และแสดงศักยภาพด้านฝีมือของตนเอง ในการประกวดและแข่งขันรายการต่างๆ จนได้รางวัลกลับมามากมาย ทำให้เรามีความโดดเด่นในการลงมือปฏิบัติ สามารถทำได้จริง จนมีรางวัลมาการันตีความสามารถ ทางด้านวิชาการก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะอาจารย์ของเรามีความเชี่ยวชาญเฉพาะในทุกๆสาขา รวมถึงมีการดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างใกล้ชิด บรรยากาศการเรียนการสอนเป็นกันเอง มีความอบอุ่นเหมือนบ้านหลังที่สอง และอาจารย์ทุกๆคนให้ความเป็นกันเอง พวกเราสามารถเข้าถึงได้ง่าย ทำให้ได้ความรู้อย่างเต็มเปี่ยม นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกและสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ในวิทยาลัย ที่มีไว้บริการให้กับนักเรียนทุกคน มีกิจกรรมที่พัฒนาศักยภาพทางด้านต่างๆของนักเรียน เพราะการเรียนไปด้วยและทำกิจกรรมต่างๆไปด้วย เป็นการพัฒนาเราทุกคนทั้งทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับผมสุรพงษ์เตียวสุวรรณนะครับ จบการศึกษาที่พิชยเกษมหรือเกษมโปลิเทคนิคเนี่ยรุ่นที่ 9 แผนกไฟฟ้ากำลังนะครับ
ค่ะดิฉันนางสาวสิริพรพยมพฤกษ์ค่ะ จบ เกษมโพลีเทคนิค หรือพิชยเกษมรุ่น 26 ค่ะ สาขาบัญชีจีนค่ะ
ผมวีระชัยศรีวงศ์ทองครับ จบจาก โรงเรียนเกษมโปลีเทคนิคนะครับ ในแผนกช่างยนต์นะครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการหจก.ณรงค์วิทย์พัฒนาการ เป็นศูนย์ซ่อมตัวถังสีรถยนต์มาตรฐานครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาภพัฒน์สบายตัวนะคะ จบจากเกษมโพลีเทคนิค พศ 2526 นะคะ ในสาขาบัญชีเหมือนกันนะคะ
อาจารย์ที่นี่ก็ให้การดูแลดีนะครับ เน้นเชิงปฏิบัตินะครับ ก็ใส่ใจแล้วก็ดูแลเด็กทุกคนได้ดีนะครับ
ทางคณาจารย์ได้ อบรมสั่งสอนให้ผมเป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งในสังคมนี้ แล้วก็ได้ทำงานที่ ผมเองก็ชอบนะฮะก็มีเพื่อนฝูงอาจารย์ที่ดีนะครับในการที่จะพบปะกันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะฮะ
พิชยเกษมให้ความรู้ก็ความใส่ใจถึงจนถึงทุกวันนี้ที่เราได้มาเป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้าไม่มีพิชยเกษมก็คงไม่มีเราในวันนี้ค่ะ
ผมก็อยากจะฝาก เป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกสำหรับที่นี่ ของโรงเรียน พิชยเกษมหรือเกษมโปลิเทคนิค
ก็ผมอยากฝากน้องๆนะฮะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพโรงเรียนหนึ่ง คุณลองเข้ามาแล้วคุณจะรู้ว่าไม่ผิดหวังครับที่เลือกที่นี่ครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ตุ๊กตานะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักริรัตน์ ณ ลำพูน พี่จบจากโรงเรียนเกษมโปลิเทคนิคค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะพี่เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต หลังจากที่จบจากที่นี่แล้ว พี่ก็ได้รับความเมตตานะคะจากผู้บริหารก็คือดร.วรสุวรรณดี ให้พี่มาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตท่านดูแลดีมาก ที่นี่ก็ทำให้พี่ได้มีตัวตนนะคะ ปัจจุบันนี้การที่ได้เรียนที่นี่ทำให้พี่ มีการงานที่มั่นคง ได้ช่วยเหลือสังคมทำงานต่างๆ ตามที่พี่รัก อยากจะบอกว่าน้องๆคิดไม่ผิดค่ะ ที่มาเรียนที่แห่งนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียน แล้วก็สนุกนะคะ ที่นี่นะคะ บ้านหลังที่2ค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์อภิชาติทวีวัฒน์นะครับศิษย์เก่าจากโรงเรียนเกษมโปลิเทคนิคนะครับ จบจากเทคนิคสถาปัตย์เนี่ยตรงโรงเรียน เกษมโปลิเทคนิคเนี่ยก็ให้ทุนการศึกษานะครับ หลังจากที่เราเรียนจบปวช 3 ปีแล้วนะครับ ได้มาศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรีนะครับ เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ได้ทุนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก ถ้าน้องๆสนใจเรียนที่โรงเรียนที่แยกเกษมนะครับสมัครเรียนได้นะครับ ก็ทางโรงเรียนก็มีทุนการศึกษาสนับสนุนให้น้องๆนะครับในการศึกษาต่อและเรียนต่อในระดับสูงๆขึ้นไปครับผม
แล้วพบกันนะคะ